ไม่อยู่แผนกกรอกไม่เลย แค่ทั้งคิดเลยดีนะจะได้เร็ว
เอาเปิดละลายกูเลย ที่อ่อนจัดเลยหล่นไปแตกเลย
เออแตกเลยน้ำกระจาย
มันอ่อนจัดเลย
ไม่แล้วเนี่ย แม่สับทำไมอ่ะ
ตัดไปให้ยาย
ไอ้เนี่ยนะ
อะไร อะไรมันคืออะไร
หลอดจากกดแก้วเค้ก
ไม่ได้ตัดมันขาดเอง
อ๋อมันขาดเองที่เงิน ต้องงงแม่
ในตู้มีอ่ะพวกแก้วนะแก้วแบบนั้นในตู้มีตู
เอาแม่มีลืมใส่เนื้อเข้าไปในน้ำอ่ะ
้สีฟ้าไปเอาดิ ก็แยกใส่ถุงเลยใส่อะไรก็ได้ไปดูกระติกก็มีกระติกอ่ะ ตู้สีฟ้าไปดูเอา
สับเพื่ออะไรลืมใส่เอามา
สนุกไหมว่าเหมียวขึ้นไปปีนอ่ะ <laughs> สนุกไหม
สนุกอะไร
เอา
สนุกอะไร
นึกถึงวัยเด็กไง
มันไม่นั่นเกินไป อืม อืม
ยืดแต่ขาได้เลยนะ
ใช้มือซ้ายด้วย
ขวาไม่ถนัด จัด
วิ่งโชว์เทพไปเลยแม่ใช้มือซ้ายอ่ะ มีแทบหลุด <laughs> แทบหลุดมือ
เข้าเลย
ขนาดนั้นมะพร้าวมันหนักมันน่าจะช่วยถ่วงได้นะมันยังเหนียว
แม่รู้ยังไงว่ามันพัฒนาไม่รู้
นี่มือขวาหลุดไปแล้วเนี่ย พอลงมาได้แล้ว เราจะเอาทิ้ง
ไม่ต้นกล้วยไม่
ขย่มขย่มทิ้ง
เดี๋ยวให้เสร็จ
ถ้าจะปอกนี่ไม่ปอกแบบเอาน้ำปอกแบบว่าให้มันเหลือแค่ข้างในแล้วก็พร้อมที่จะเฉาะกิน
อ๋อทำไมแม่ไม่ทำให้พวกวินทำอย่างนั้นตั้งแต่แรกอะ
เอาก็เห็นพวกหนูอยากทำก็ทำไปดิ
มันเหนื่อยมันเหนื่อยกว่าแบบนั้นอะ
ก็หนูปอกไม่สวยก็ควรจะทำอย่างนั้นแหละ ปอกมาเย็นใช่
บินไปดึงใบออกมันหน่อย
ใบนี้ไม่เอาออกแล้วใบที่มือจับ
ต่อออกของการนี้มันหักนะการหักเหนียวอยู่ข้างใน แดงหน่อย เหนียว นะทิ่มนะ
ไม่ออกอะ
ทิ่มนะ ผมอยู่เดี๋ยวนะต้องกระชาก
ดึงไม่ออก
ลงไปทำท่าได้อย่างดี
ดึงไม่ออกอ่ะ
มันเหนียวมันเป็นฟัน
ไอ้ตรงนี้มันปีนขึ้นไปได้ไหม
จริงๆแล้วมันก็ได้แหละ แต่ระวังนะเดี๋ยวมันพอหลุดปุ๊บมันก็หงายท้อง
เอ้ยเอาใบมันหลุดนะเว้ย
มันต้องถอดรองเท้าด้วยปีนขึ้น ไม่เห็นไม่เห็น
เอาใบมันขึ้นมาเอาใบมันขึ้นมาใบกล้วยอ่ะ เฮ้ยอย่าไปบ้านเขาดิ
ขยับ